คุณครูครับหลังจากที่เราได้คุยกันใน อี พี หนึ่ง เรื่องเอ่อการนำวิดีโอเข้ามายัง แอปพลิเคชัน แล้วก็การตัดพื้นหลังออกจากวิดีโอของคุณครูแล้วนะครับ ในส่วนของ อี พี สอง อี พี นี้นะครับก็จะเป็นการ ปรับแต่งแก้ไข แสง สีของภาพวิดีโอ ก่อนนะครับ ซึ่งจาก ที่เรานำเข้ามาตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า วิดีโอไทม์ไลน์ที่เป็นวิดีโอ background จะมีสีสันที่สดใสสวยงามแล้วนะครับ ส่วนของวิดีโอที่เป็น ตัวคุณครูเองนะครับ ยังมีแสงสว่างที่ไม่เพียงพอยังมีความมืดความไม่ชัดเจนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้ไข เรื่องแสงเรื่องสีตรงนี้นะครับ ขั้นตอนก็มีดังต่อไปนี้ครับ ให้คุณครูนำมือ นิ้วนะครับนำนิ้วมากดที่ไทม์ไลน์ที่เป็นไทม์ไลน์ของคุณครูนะครับที่ เป็นตัวแบบนะครับ ซึ่ง ก็จะมีเส้นสีขาวกำหนดขึ้นให้รู้ว่า เราทำงานอยู่ไทม์ไลน์นี้เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนลงมาที่เมนูด้านล่างนะครับ เมนูของโปรแกรมด้านล่างนะครับ เลื่อนไปหาคำว่า ปรับแก้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้แสงก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าแสงแสงที่คุณครูพูดนี่มันมืด ตัวคุณครูจะมืดไปหน่อยนะครับ เลื่อนมาหาคำว่าปรับแก้นะครับ ครูกดหนึ่งครั้งครับ อ่าก็จะมีเรื่องแสงความสว่าง contrast ความอิ่มตัว เอ่อต่างๆนานานะครับ ให้เลือก นะครับ คุณครูลองเข้าไปเลือกดูเอาที่คุณครูคิดว่ามัน อ่าพอดีนะครับอ่ายกตัวอย่างผมเลือกที่ ความสว่าง เขาจะขึ้นเส้นสไลด์มาให้ตรงนี้นะครับ เราเพิ่มแสงสว่างเข้าไป นะครับ ความสว่างของ อาภาพตัวนี้ก็จะสว่างขึ้น เอาพอดีนะครับ คอนทราสต์ เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ลองเพิ่มลองลดดูนะครับ เอาที่ คุณครูคิดว่ามันมันดีสวยที่สุดนะครับ ความอิ่มตัวของสี ชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละครับ การเปิดรับแสงก็เป็นการให้แสงเข้ามาเยอะๆ ครับ เห็นว่าตัวแบบเริ่มเริ่มสว่างเริ่มมีความ สวยงามขึ้นแล้วนะครับ ลองเข้าไปกดดูนะครับแต่ละแต่ละตัวนะครับ ผมเพิ่มประมาณนี้ ลองดูแค่นี้นะครับส่วนอย่างอื่นนี้ ก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้นะครับอันไหนที่จำเป็นค่อยใช้นะครับลองดูนะครับลองดู อ่ะสมมุติว่าได้ภาพวิดีโอที่ต้องการแล้วมีแสงสีที่โอเคแล้วคุณครูก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เขาจะกลับมาหน้านี้นะครับ ครับนี่คือการเพิ่มสี แล้วก็ปรับแสงปรับ สีปรับความมืดความสว่างของภาพนะครับอย่าลืมว่าเราจะทำ อันไหนเราต้องไปกดไทม์ไลน์นั้นก่อนนะครับตอนนี้เราทำไทม์ไลน์นี้นะครับไทม์ไลน์นี้จะไม่มีข้อยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าต่อมา เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็คือการปรับแก้อ่าขอโทษทีนะครับการแก้ไขตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการหมุน หมุนการตัดส่วนเกิน การตัดส่วนต่างๆออกนะครับสมมุติว่ามีคุณครูไม่ได้มีฉากหลังที่ เป็นพื้นสีเดียวกันครูก็สามารถเลือก crop เข้ามาได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกแค่นั้นเองนะครับ อ่านี่คือเป็นการหมุนหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนล่างหมุนบน อ่าอยากให้วิดีโอไปแนวไหนก็หมุนได้นะครับการซ้อนกระจกก็ลักษณะของ อ่า การไปอีกข้างหนึ่งนะครับการพับกระดาษไปอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าเหมือนเหมือนกับที่เราส่องกระจกนะครับเขาก็จะไปอยู่อีกข้างหนึ่งการการเปลี่ยนมุมภาพนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้นะครับ อ่าเมื่อคุณครูทำงานตรงนี้เสร็จครูก็คลิกที่ลูกศรย้อนกลับตรงนี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปหมดเนี่ย ย้อนกลับไปหมดไม่มีลูกศรทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าทำงานหลักของ แอปพลิเคชันนะครับ ไทม์ไลน์วิดีโอของคุณครูจะถูกซ่อนขึ้นไปอยู่ด้านบนเป็นรูปรูปหยดน้ำตัวนี้นะครับ จะเห็นแค่ไทม์ไลน์วิดีโอที่เป็น background ถ้าครูต้องการใช้ก็คือคุณครู เข้าไปกดก็จะมีไทม์ไลน์ของคุณครูเพิ่มเข้ามานะครับ พร้อมกับลูกศรตัวนี้ คือสองขีดนะครับถ้าย้อนกลับหมด ก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ เข้าไปจัดการเรื่อง เอฟ อาร์ เมนูต่างๆได้นะครับ ถ้าต้องการย้ำอีกทีนะครับถ้าต้องการ เข้าไปที่ไทม์ไลน์ ของคุณครูก็ไปกดที่รูปหยดน้ำตรงนี้ที่เป็นรูปคุณครูอยู่ครับเขาจะขึ้นมานะครับ เอาละครับ อี พี นี้ก็เป็นเรื่องการจัดแสงการตัดรูป crop รูปนะครับในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อความเข้าใจก็จะเอาไว้สั้นๆแค่นี้นะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ